นั่งรถไฟครั้งล่าสุดกี่ปีได้แล้วอะครับ
โอ้ยนั่นแหละสี่แปดนั่นแหละ หลังจากนั้นไม่ได้นั่งเลย ไปนั่งไปนั่งญี่ปุ่น
แล้ว
ไปนั่งญี่ปุ่นนั่งจีน
อย่างรถไฟไทยเนี่ยน่าจะพัฒนาไปได้อีกไกลไหมครับ
โอ้ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เพราะว่า ridership มันแค่วันละแปดหมื่นคนน้อยไป ต้องเพิ่ม ridership ก่อนไก่กับใครอะ ใครจะเกิดก่อนกัน ผู้โดยสารก็บอกว่ารอให้รถไฟพัฒนาตัวเองก่อนแล้วค่อยขึ้น ไอ้พวกเราก็บอกว่าไม่มีผู้โดยสารก็ไม่รู้จะพัฒนาเอาตังค์ที่ไหนพัฒนา ไกลกับใคร
ในอนาคตจะได้เห็นการพัฒนาของรถไฟไทยไหมฮะ
แน่นอนขนส่งระบบรางดีที่สุด ดีที่สุดแต่ว่า ต้องทำให้มันถูกตังค์ แล้วก็ ตรงเวลา มีความถี่ ในการขอรับบริการได้ตลอด คือต้องวิ่งขบวนต้องเยอะพอ ปลอดภัย
พามาขึ้นรถไฟแบบนี้หมายถึงแบบว่าร่วมขบวนไปด้วยกันทำงาน
อ๋อมันหมายมันหมายง่ายนิดเดียว ก็อยากอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น ในระยะเวลาที่เรามีไม่มากนักก็อยู่ด้วยกัน สามชั่วโมงก็ได้อยู่ใกล้กันหน่อย
ไปไหนไปด้วยกัน
อ่า เราไม่อยากให้ใครพลาดขบวนรถไฟที่สำคัญเที่ยวพิเศษและสำคัญสำคัญ
มีความหมายครับมีความหมาย